ตรงนั้นไปเข้าไปสอบตรงนั้น คือกำลังรู้สึกว่าสทศเนี่ยก่อให้เกิดผลกระทบกับสังคมแหละตอนนี้ในแง่ของทุกคนมุ่งทำข้อสอบเท่านั้น ใช่ไหมคะสมมุติสทศสอบกัน10 นาทีอ่ะ สมมติสอบกัน10 นาทีอ่ะ นะข้อสอบสทศ3 ข้อเขามุ่งแต่ไอ้3 ข้อนี้ ไม่สนอื่นเลย
อาจารย์แล้วอย่างนี้ข้อสอบที่เฉลยในหนังสือที่เขาวางขายกันอยู่
เราไม่รู้เราไม่ได้ให้เฉลยนะเขาเฉลยเอง ปีนี้เป็นกรกฎานี้ไม่ได้ให้ไม่ขายลิขสิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่มีการวางขายด้วยข้อสอบกรกฎา
แปลว่า
เอาไปก็จะฟ้อง
ถ้าครูแนะแนวอยากได้ก็ไม่ให้ใช่ไหมครับ
ครูแนะแนวในโรงเรียนเนี่ยคือกรกฎายังให้อยู่แต่เราไม่ให้ลิขสิทธิ์กับสำนักพิมพ์ เฉพาะสำนักพิมพ์เนี่ยไม่ให้แล้ว แล้วก็จะไม่ให้ตลอดไป เราได้เปอร์เซ็นต์จากเขาเยอะเหมือนกันนะแต่เรื่องคิดว่าไม่คุ้มกับสิ่งที่เราต้องการ คุณจบปริญญาโทแล้วคุณมาสอนม.6 แล้วคุณต้องการเฉลยจากเราไปทำไม คุณควรจะมีความรู้มากเพียงพอที่ไม่ต้องรอเฉลยจากเราก็ได้ ใช่ไหมข้อสอบอย่างนี้เป็นของนักเรียนทำไมคุณเฉลยไม่ได้หรือไง ไม่ได้
ไหนๆวันนี้พาน้องๆมาเดี๋ยวให้น้องๆลองเล่าดูซิว่าบรรยากาศในห้องสอบเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอาจารย์เขาก็คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่า
ใช่
ในห้องสอบเป็นยังไงมีหลับมีอะไรกันไหมอะไรอย่างนี้
ก๊อฟมาฟังไหม ก๊อฟมาฟังไหม
อันนี้น้องปอนก็
มีหลับสิเขาทำเสร็จเร็ว
ก็บรรยากาศนะครับก็ปอนจะสอบอยู่สองวิชาคือ GAT และ PAT สอง GAT นี่ GAT ปอนไม่มีเวลาได้หลับครับทำภาษาอังกฤษ
มันแบ่งครึ่ง
ครับก็ทำครึ่งแรกเสร็จโอเคพอดีเป๊ะเลยครับทวนอะไรเรียบร้อยพอดีแต่ภาษาอังกฤษนี่คือแบบ คิดแล้วคิดอีกอะครับทวนไปทวนมาสรุปออกมามึนตึบ
มีคนบอกว่ายาก
ครับผม ก็
ก็เปลี่ยนคนออกข้อสอบแล้วด้วยนะ หาคนออกง่ายขึ้นนะยังยากอยู่ แล้วปีที่แล้วไงคนบ่นว่ายากก็เปลี่ยนทีม
แล้วก็จะมีของ PAT สอง PAT สองนี่ทำเร็วหน่อยครับทำสักพักปุ๊บหลับเลย
มันง่ายไป
อ๋อ <laughs> มันได้น้อยครับผมได้
ไม่ได้ ไม่ได้
อยู่ส่วนหนึ่งแต่ คือจะไม่ได้ในช่วงของโลกดาราศาสตร์
แต่ไม่ได้หลักสูตรสอน
สอนครับ
ใช่ไหมล่ะแล้วเราไปทิ้งไง ใช่ไหมคือคำตอบคือตรงเนี้ยที่มองว่าเด็กทิ้งอ่ะ แล้วเวลาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาต้องเรียน แล้วเราไปทิ้งทำไม
ก็ของโบ๊ทนะครับโบ๊ทจะสอบที่ของสนามสอบลาดกระบังครับตอนเป็นรอบของมีนาคมอะครับเพราะว่ารอบกรกฎาคมไม่ได้สอบ
ได้ยินรถติดน่าชม
ใช่ครับเห็นไหมแล้วก็ห้องสอบจะเป็นใหญ่ๆเลยอะครับก็คือจะเห็นบรรยากาศเพื่อนๆทุกคนเลย
ใช่ใช่เคยไปเยี่ยมที
ก็ อย่าง GAT เนี่ยทุกคนจะอย่างก็คือจะมีแนวมาแล้วว่าจะออกข้อสอบยังไงก็จะเห็นทุกคนทำกันตื่นทุกคนครับพออังกฤษเริ่มมี <laughs> แล้ว
<laughs>
ต่อค่ะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำไม่ค่อยทันตรง part อังกฤษอะครับเพราะว่า จะเป็นแบบ passage จะค่อนข้างเยอะขึ้นใช่ครับ
ใช่ ฉันบังคับให้เขามี passage เพราะว่าถือว่าต้องอ่าน ต้องอ่านสื่อสารรู้เรื่องคือฟังพูดอ่านเขียนนะ
ครับ
คุณต้องอ่านรู้เรื่อง
ของผมก็จะมีปัญหาตรงสนามห้องสอบคือทำข้อสอบไปเสียงรถไฟมันดังตรงสันติราษฎร์
ใช่ สันติราษฎร์ใช่ไหมแต่เขาไม่ใช้ห้อง
แล้วอากาศร้อน
ลาดกระบัง
นั้นแล้วนะ ถ้าที่เราไปดูช่วงหลังเขาบอกเขาไม่ใช้ตั้งแต่อย่างนั้นแล้ว
มันก็ยัง มันได้เสียงก็ยังเข้ามา
แต่ว่าคุณเลือกสนามนี่
ใช่
ใช่ไหมก็ไปเลือกมันทำไมอ่ะเพราะว่าการจัดสนามเนี่ยหนึ่งเนี่ยให้เด็กเลือกเอง ทีนี้เวลาที่เลือกเนี่ยเราให้เลือกเขตปกครองก่อนถ้าเด็กกรุงเทพกับปริมณฑลเลือกเขตปกครองปัญหาคือเนี่ยบอกคุณชายไปแล้วสุขุมพันธ์บอกรู้ไหมว่าเด็กไทยไม่รู้จักเขตปกครองของกทม เขาไม่รู้บางรักเนี่ยมันคืออะไร แต่เขารู้โรงเรียน เราก็ถามเอ๊ะถ้าเราโรงเรียนขึ้นได้ไหมปัญหาที่เราโรงเรียนขึ้นไม่ได้เพราะอย่างนี้ คือบางทีเราจัดโรงเรียนแล้วเราเดาไม่ถูกว่าโรงเรียนไหนเต็มไม่เต็ม ถ้าโรงเรียนไหนไม่เต็มเนี่ยเราหัก ใช่ไหมคือหลักคือต้องจัดให้เต็ม มี20ห้องก็ต้อง20ห้อง แล้วเพราะแต่ละวิชาเนี่ยอาจารย์วิชาบางวิชาอย่างวิชาวันแรกเนี่ยเยอะเลยอาจารย์ต้องการใช้ห้องเยอะมากเลยคนเยอะ พอวิชาหลังๆเนี่ยคนมันน้อยลงน้อยลงบางสนามมันเหลือ3ห้อง อย่างเงี้ยเราก็จะดู เราจะลงทุนไปทำไมไอ้3ห้อง
ก็สอบที่สตรีมนะครับเป็นอาจารย์สุดารามนะครับก็
ตัวแทนเขตบางรัก
ใช่ก็เคยเห็นอาจารย์
เทพศิรินทำไมไม่เลือกเทพศิรินอ่ะ
ก็เทพศิรินทร์ตอนนั้น
ตอนนั้นไม่มี
ไม่มีครับคือมีตอนมีนาที่ผ่านมา แต่ว่ารอบกรกฎาไม่มีครับก็ สอบ GAT PAT ก็ สอบ GAT ก็รู้สึกว่าในส่วนเชื่อมโยงก็โอเคพอทำได้เพราะว่าเราฟิตมาเยอะครับ
ได้คะแนนเท่าไหร่แกะหนึ่ง
ก็ได้150เต็ม
150เต็มเหรอโอ้เก่งมากเลย
ครับก็
ได้มา 3ครั้งไหม สอบกี่ที
ไม่ครับก็เพิ่งมาฟิตตอนที่
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ใครไม่รู้ครูกวดวิชาคนน่ะไปบอกเด็กว่ามีเท่านั้นคำตอบ แล้วเรารู้เข้า เราก็เลยบอกเออรู้แล้วใช่ไหม ครั้งต่อมาเปลี่ยนเลย ไม่คงที่แล้วนะจำนวนคำตอบของแกะหนึ่งจะไม่คงที่30 31 32 29อะไรไปตามเรื่อง
รอบตุลาคมนี้ใบ้ได้ไหมครับว่ากี่คำตอบ
เรียนไม่รู้จริงๆยังคิดว่าเขาออกยังไม่รู้ออกแล้วนะออกแล้วว่าส่งพิมพ์แล้ว สำหรับตุลานี่ออกแล้วพิมพ์แล้วเดี๋ยววันที่15นี้ข้อสอบก็เสร็จ
ในส่วนภาษาอังกฤษนี่ก็คือพอทำได้แต่ว่าก็มียากอยู่บ้างในเรื่องของ passage ในเรื่องของการอ่านก็จะมีแบบ vocabulary ที่เรา เตรียมตัวมาแต่ว่ามันไม่ได้ออกตามที่เราเตรียมตัวอย่างเงี้ยก็ได้แค่
ติวสิ
ใช่
ไปเก่งมา
ก็คือได้65คะแนนก็คือต้อง
65จาก150
ใช่ต้องปรับตัวเองให้มากกว่านี้แล้วฟิตไว้ครับ
แต่เขาคิดคะแนนรวมนะ
ใช่ครับ
เวลาเขาไม่ได้คิดแกะ1 2แยกเขาคิด มัน150เป็นฐานอยู่แล้วนี่
ครับ
ก็ได้210
ครับ
โอเค
ครับ ในส่วนของ PAT หนึ่งก็ทำได้ก็ทำ3 ชั่วโมงก็ทำจนหมดเวลาครับแต่ว่า
เป็นคนเดียวนะที่ทำจนหมดเวลาที่เหลือหมดก็คงเสร็จเร็ว
เพราะว่าคิดว่าทำได้แต่ว่าคะแนนออกมา ก็
ไม่ดี
ครับมันก็คงแบบต้องทำตัวเองให้
ไม่เพราะอะไรคะ
ก็แบบว่าเราทำได้แต่ว่าคำตอบที่ได้มันไม่ตรงตามนั้นเป็นเพราะว่าเราคิดผิดวิธีจากที่กำหนดไว้เลย
ไม่มันน่าจะมีอยู่หลายวิธีได้คำตอบเนี่ยมันน่าจะมาจากสมมติคำตอบเนี่ยมันมาจากวิธีนี้ก็ได้วิธีนี้วิธีนี้ก็ได้มันไม่น่าอยู่ที่วิธีนะ
ใน
แสดงคิดคำตอบผิดมั้ง
ในส่วนที่พลาดก็คงจะเป็นส่วนอัตนัยครับ แต่ว่าข้อที่ทำกันได้แบบนี้ก็คงเป็น
เอาคะแนนสูงด้วย
สูโด
ข้อละ7ข้อละ7คะแนนใช่ไหม
ใช่
อาจารย์แต่เยอะมากเลยนะครับน้องๆที่มั่นใจว่าตัวเองทำได้แต่พอออกมาแล้วคะแนนกลับไม่เป็นไปตาม
อืม
อย่างนี้เราควรจะอธิบายน้องๆยังไงดีครับอาจารย์ถ้าสมมติว่า
ข้อนั้นให้เวทสูงไปใช่ไหม
คือบางข้อเวลาในห้องสอบเนี่ยรู้สึกเออมั่นใจทำได้เวลาคิดคำตอบก็ตรงกับ choice นะแต่พอประกาศผลคะแนนออกมารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันน้อยจัง
ไม่แล้วตอนเข้ามาดูกระดาษคำตอบล่ะ
อืม
เขาไม่ได้ดูแหละก็จะได้รู้ว่าเออที่เขาคิดว่ามั่นใจข้อนี้ปรากฏไม่ใช่มันเพราะอะไร
ครับ
ใช่ไหม
ถ้าตรง multiple choice นักเรียนผิดเยอะนะไอ้ช่วงต้น40ข้อหรือเท่าไหร่ข้อนะครั้งที่แล้วเนี่ยนะนักเรียนบอกผมทำถูกผมทำถูกบางคนถูก3ข้อเองนะ
อันนี้วิชาไหนอะครับอาจารย์
ไอ้คณิตศาสตร์เนี่ย
PAT หนึ่ง
แพทหนึ่งแพทหนึ่ง
PAT หนึ่งเนี่ย ไอ้ที่มี multiple choice อยู่40ข้อหรือเท่าไหร่เนี่ยเด็กบางคนที่ข้างหลังเนี่ยได้สัก7 8 9ข้อนะข้างหน้าได้3ข้อ มันก็ถ่วงกันไปถ่วงกันมานะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หมายว่าอัตนัยไม่ได้กันซะเลยอัตนัยเหมือนคำตอบมี pattern เลยคราวที่แล้วเท่าที่เรามองนะคำตอบมันมี pattern แล้วก็เด็กก็ถ้าถูกนะถูกเลยถ้าผิดก็ผิดเลยนะ เราสังเกตว่าถ้าถูกถูกเลยถ้าผิดผิดเลย
แต่อัตนัยข้อคะแนนเยอะๆนี้ชอบกันไหม
ชอบไหม
7คะแนน
ชอบครับ
เจ็ดเออ
ถ้าไม่ยากกว่านี้ก็ชอบ
ใช่ ครับ
เพราะว่าตรงปรนัยผิดมากกว่านะ ว่าไปแล้วเด็กตรงปรนัยผิดมากกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าหลอกเยอะมาก
ตัวหลอกเยอะ ตัวหลอกตัวหลอก
เข้าใจว่า ตุลาก็จะมี ที่เรียกว่าอัตนา
จะมีแนวโน้มแบบว่า
อัตราส่วน
จำนวนข้อนี้เท่าเดิม
เท่าเดิม
น่าจะเท่าเดิมนะแต่ไม่แน่ใจ
ไม่มีใครรู้นะรู้วันตรวจ รู้นะวันตรวจ
คือปกติมันมีคนออกข้อสอบแล้วเดนเนี่ยไม่ได้อยู่ไม่ได้ยุ่งกับพวกที่ดูกลั่นกรองอะไรต่ออะไรเราไม่ได้ดู มันจากตรงนี้เนี่ยพอเขาดูเรื่องภาษามันจะมีทีมหนึ่งพอเขาส่งข้อสอบมาจะมีทีมหนึ่งดูเรื่องภาษาอ่านรู้เรื่องไหม ว่าตอนถูกไหมถ้าอ่านไม่รู้เรื่องก็ส่งกลับไปให้เขาแก้ เราเจอข้อสอบของเราในสมัยแรกเนี่ย ภาษาไทยพูดโอ้โห ภาษาไทยไม่แข็งแรงอ่ะแล้วเวลาข้อสอบเราขึ้นเนี่ยเราก็อายอายเขา ใช่ไหมสะกดผิดก็มี เนี่ยเราเอ๊ะมันไม่น่าเป็นไปได้ก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องมีทีมสักทีมตรวจภาษาเราเรียกพวกนี้ว่าทีมราชบัณฑิต ตรวจภาษาก่อนที่จะไปถึง ก่อนที่จะส่ง เนี่ย มันคาดว่าหนึ่งสะกดการันวรรคตอนเว้นวรรคน่าจะถูกต้องคำชี้แจงอ่านรู้เรื่องใช้คำอะไรว่ามา เพราะพวกคณิตศาสตร์พูดภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่อง เขียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่านแล้วที่คุณจะเอายังไงคุณจะให้เขาทำอะไรเนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง
เหมือนก็สอบที่มศวค่ะ บรรยากาศภายในห้องสอบก็จะแบบ
มีดาราคนหนึ่งนี่สอบชื่อสิงโต
อ๋อ <laughs> ไม่เจอเลย
ไม่เจอเหรอ
เดอะสตาร์
เออใช่
ก็คือขวัญตอนนั้นช่วงแบบจะเตรียมแกนหนึ่งจะเตรียมตัวกับการสอบเดือนที่แล้วมากค่ะก็ ตั้งใจทำพอหมดเวลาปุ๊บก็เป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนี่คือแบบเปิดมาก็ บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนค่ะแบบก็จะเริ่มแบบค่ะตามที่อาจารย์บอกก็จะนั่งกันแบบ
ยากไป
<laughs> แล้วก็มีบางคนก็แบบหลับอะค่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนใกล้ๆที่พอเสียงบอกอะค่ะก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบฝนแล้วก็เสร็จมันก็
ผลอะไรก็ได้
ค่ะก็เลยแบบ แต่ก็โอเคค่ะก็ถือว่า
ข้อสอบ แกต2เนี่ย คาดว่าจะเหมือนเดิม เช่นจะยากเหมือนเดิมเพราะเขาออกให้เราทีเดียว6 ปี ไม่มีการมาออกใหม่ละใช้ไปตลอด แต่ข้อสอบแพทอื่นเนี่ยไม่มีต้องมาออกใหม่ ซึ่งก็เดี๋ยวประชุมเขาเดือน ได้เขาออกให้เสร็จภายในธันวาเพราะเราจะเป็นมกรา เราสอบมีนา แต่โอเน็ตก็โอเน็ตเสร็จแล้วมั้งยัง
ยังครับ
โอเน็ตยังไม่โอเน็ตกับพิมพ์ตุลา
ครับ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกที ใครกันหนอสร้างอนาคต